สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Modjiw ก็จะมาแกะกล่องนะคะ ขอรีวิวสักหนึ่ง อี พี นะคะ กล่องวันนี้ก็จะมาจาก King Power นะคะ King Power นะคะ ตอนนี้ก็จะมีสินค้าที่เป็น Home Delivery แล้วนะคะ เราก็ได้ทำการสั่งมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าของในกล่องนี้จะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยสำหรับวันนี้นะคะ Modjiw ก็ได้ทำการสั่งซื้อสินค้าจาก King Power นะนะคะ อืมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ดูหัวคลิปก็รู้อยู่แล้วว่ามดจิ๋วสั่งอะไรมานะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาแกะให้ดูกันนะ ระหว่างแกะก็จะมารีวิว King Power สักนิดนึงนะคะ ว่าซื้อสินค้าสำหรับคนที่ไม่มี flight บินในช่วงนี้บินไปไหนยังไม่ได้ แต่อยากช้อปปิ้ง King Power ทำยังไงดีนะคะ ถ้าไม่มีเวลาไปที่รางน้ำนะคะ ก็ง่ายมากๆเลย สมัครโหลดแอปพลิเคชัน King Power ได้เลย หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บไซต์ King Power ได้เลยนะคะ เลือกซื้อสินค้านะหมวด Home Delivery นะคะ Home Delivery ก็คือไม่จำเป็นต้องมี flight บินเราก็สามารถซื้อได้นะคะ เราก็เลือกสินค้าที่เราถูกใจมาได้เลยสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถ add สมาชิกเข้าไปได้เลย เวลาซื้อสินค้าก็จะสะสมสมาชิกได้แล้วก็ได้รับส่วนลดสมาชิกด้วยนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกหรือไม่มีสมาชิกนะคะ ง่ายมากๆเลย เดี๋ยว Modjiw จะให้โค้ดส่วนลดนี้ไปเลยนะคะ นั่นก็คือ เอส วี หนึ่งแปดเก้าเก้าหนึ่ง นะคะทุกคน เอส วี หนึ่งแปดเก้าเก้าหนึ่ง มีหลายคนเอาไปใช้ลดได้จริงๆนะคะทุกคนสินค้าที่เป็นหมวด Home Delivery นะคะ ยอดซื้อถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทก็เอาไปลดได้เลยนะคะ ชิคๆมากๆเลยนะคะ ประหยัดด้วยนะคะ ได้ราคาที่ดีแล้วยังสามารถใช้โค้ดนี้ลด on top เพิ่มไปอีกได้ แล้วก็สินค้ายอดเกิน เจ็ดร้อย บาทสามารถจะส่งได้ส่งฟรีได้ที่บ้านด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ เอส วี หนึ่งแปดเก้าเก้าหนึ่ง ก็ on top ด้วยนะทุกคน เอาโค้ดไปใช้ได้เลยนะ จดโค้ดไปได้เลย จดโค้ดไปได้เลย เอส วี หนึ่งแปดเก้าเก้าหนึ่ง โอเค เรามาต่อกันได้เลย โอเคทุกคนแกะแล้วห่อมาดีมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเอา bubble ออกก่อน ในนี้ก็จะมีสินค้าอยู่สองรายการนะคะ ที่ Modjiw ได้ทำการซื้อมา แต่วันนี้ Modjiw อ่ะไม่ได้ซื้อมาจากเว็บไซต์ King Power นะคะ พอดีถ้าสามารถซื้อสินค้าที่รางน้ำก็ได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องมี flight บินก็สามารถซื้อสินค้าที่เป็นป้ายฟ้า แค่ซื้อสินค้าที่รางน้ำแล้วก็รอรับสินค้าที่บ้านได้เลย อันนี้สั่งไปไม่ถึงสามวันเลยนะ ได้ของเร็วมากเลยนะคะ ส่งมาผ่าน เขาจะมีสองช่องทางนะคะ ก็คือ Kerry กับ เอส ซี จี นะคะ ส่วนตัว Modjiw สั่งไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วได้ของแล้วไวมากๆเลยนะคะ เรามาดูของกันเลยดีกว่านะคะ นี่เราจะขอแกะแค่หนึ่งชิ้นพอนะคะ เพราะอีกหนึ่งชิ้นจะเก็บไว้ให้เพื่อนนะคะ เพราะว่า แชร์กับเพื่อนๆนะคะ ได้กับเพื่อนมานะคะ เราก็สั่งอันนี้มานะคะ Moschino Toy ทู Bubble Gum นะคะ ตัว Moschino ตัวนี้เอาจริงๆนะทุกคนยังไม่เคยดมกลิ่นเลย ไม่รู้ว่ากลิ่นมันเป็นแบบไหน แล้วก็ไม่รู้มันจะหอมไหมหรืออะไรนะคะ แต่ว่า Moschino ตัวที่เป็น Toy ทู ที่เป็นขวดใสๆอ่ะหอมมดชอบนะ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่เคยลองเลย แต่ว่า แต่ว่าอะไร แต่ว่าจินยองถืออะเราก็ต้องมีใช่ไหมทุกคน เออ นั่นแหละ ก็ป้าจินยองนะคะได้ทำการกริ๊ง ถืออันนี้แล้วนะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่า pre-order ที่ Olive Young ที่เกาหลีเนี่ย ที่มีพร้อมกับของที่เป็นของแถมเป็นน้ำหอมไซส์เล็ก แล้วก็ โพลารอยด์รูปภาพของจินยองเนี่ย ก็คือยอดขายถล่มทลายมากเลยนะ แบบ Olive Young sold out แบบ แบบโซเอาตลอดเลยนะคะ ร้านพีก็คือกดกันแทบไม่ทันเลยนะคะ ส่วนตัวมดจิ๋วก็คือ เออ เราไม่ได้ซีเรียสว่าจะได้การ์ดหรือไม่ได้การ์ดนะคะ เพราะว่าเราแค่อยากจะทดลองว่าน้ำหอมเป็นแบบไหน เราก็เลยสั่งน้ำหอม Moschino Toy ทู Bubble Gum ตัวนี้มานะคะ จาก King Power นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ เดี๋ยวขอแกะออกจาก bubble ก่อนนะ นี่ทุกคนแต่ไม่รู้เลยว่าจะหอมไหม ไม่เคยดูรีวิวด้วย ได้มาแล้วนะคะ Moschino Toy ทู Moschino Toy ทู Bubble Gum นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ อันนี้ เอ่อ แจ้งราคาก็ได้ แจ้งราคาก็ได้ นี่นะคะ เมื่อกี้ที่บอกไป King Power ที่สามารถซื้อสินค้าและรอรับสินค้าที่บ้านได้เลย ก็จะเป็นป้ายฟ้าแบบนี้นะคะ ป้ายฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ราคา Duty Free หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ขออนุญาตแจ้งนะคะ ราคา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท ถ้ามี King Power หรือว่าอะไรแบบนี้ก็จะลดได้นะคะ ทุกคน ก็จะลดได้ อืม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะดมกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะ น้ำหอมตัวนี้ยังไม่เคยลองเลย บอกเลย เคยลองแต่ตัวสีขาวนะทุกคน ตื่นเต้นน่ะ โอเค หนึ่งร้อยมิลลิลิตร จะได้ จะปังหรือจะร่วงหรือเอาไง เดี๋ยวมาดูกัน โอเค ไหนๆเราก็ซื้อมาใช้แล้วใช่ไหม เราก็แกะมันเลยนะคะ แกะเลยแบบนี้นะคะ อยากจะบอกว่ารูปจินยองที่ถ่ายกับน้ำหอมวันนี้ก็คือ ดีดีนะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อน แกะแบบก็กลัวพังงงไหม <laughs> อ่า เดี๋ยวเอาอันนี้ออกเลย โอเค เรามาดูขวดสีชมพูอันน่ารักของน้องโมชิโน่ตัวนี้กันนะคะทุกคน เต้เด เต้เด เย้ ทุกคน น้องหมีพร้อมเปิ ดตัวแล้ว นี่ค่ะทุกคน เย้น่ารักไหมทุกคน ดูสีมีสีสีชมพูเชียไม่เห็นเข้ากันหมดเลยเนาะแต่ว่าจินยองมีเราก็ต้องมีนะทุกคน ตัวขวดนะคะ ขอบอกเลยว่าอืมหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นี้ใช้คุ้มเลยนะทุกคน น้องหมีก็จะเป็นหัวสีชมพูนะคะ ตัวทอยทูตัวทอยทูสองอีกตัวหนึ่งจะเป็นหัวสีขาวนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ มุ้งมิ้งมากนะคะ เป็นน้องหมีขวดใสๆแบบนี้เลย ขวดใสๆแบบนี้เลยนะคะ ขวดน่ารักมากเลย เอาไปตั้งโชว์ก็ได้เนาะ เออ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดมกลิ่นกันเลยดีกว่านะคะ บอกตรงๆเลยว่าไม่เคยลองเลยนะ ไม่เคยลองเลยเนี่ยเห็นเขาเขาทำกันแบบรีวิวเขาทำกันใช่ไหมเอ้ย ฉีดใส่ฝาเหรอ หวานหวานน่ะหมากฝรั่งอ่ะ เออ มันคือเหมือนกลิ่นหมากฝรั่งมากๆเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออ่านก่อน เพราะเขาบอกว่า เพราะว่าอันเนี้ยก็คือเอาจริงๆ ใช้น้ำหอมแต่ไม่เคยแบบรู้เลยว่าเขาแบบจำแนกน้ำหอมแบบ คือวิเคราะห์กลิ่นไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ตัวนี้ Moschino Toy two Bubble Gum ข้อมูลผลิตภัณฑ์นะคะ อ้างอิงมาจากเว็บ Sephora นะ ขออนุญาตนะคะ เผยความสนุกของกลิ่นที่พร้อมเติมด้วยความสดใสดุจโลกที่เป็นสีชมพู เออจริง มาพร้อมกลิ่นหอมอันโดดเด่น ใช่กลิ่นหมากฝรั่งมาก เริ่มต้นด้วยความน่ารักจาก bubble gum เออจริงๆกลิ่นแรกเราได้กลิ่นเป็นหมากฝรั่งจริงๆ หวานเผ็ดร้อน เอออันนี้เดี๋ยวลองลองที่ตัวก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะหวานเผ็ดร้อนหรือเปล่านะคะ เข้มข้นจัดจ้านและต่อเนื่องด้วย citrus พร้อมกลิ่นอ๋อต่อเนื่องด้วย citrus เชื่อมพร้อมพีชและเครื่องเทศอื่นๆ และไม้หอมด้วยพร้อมด้วยมัสนะคะ ตัวนี้เอาจริงๆนะ เดี๋ยวดมอีกทีนึง มันหอมเหมือนหมากฝรั่ง แต่มันจริงนะทุกคนเราเราเนี่ยเป็น peach lover ใช่ไหม เรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นพีชจริงๆอะหอมอะหอม หอมจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฉีดขอฉีด ขอฉีดที่ข้อมือข้อมือแล้วกัน อืมหอมอะทุกคนรู้สึกว่าฉันเป็นสาวหวานขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ พอฉีดที่ตัวแล้ว ความเป็นหมากฝรั่งมันมันลดลงนิดนึง แต่แบบ แต่มันละมุนน่ะ มันหวานหวานน่ะทุกคนคือเอาจริงๆนะ เราว่าใครๆก็ใช้ได้อะกลิ่นเนี้ย เพราะว่ามันแบบ อ่า เดี๋ยวขออ่านต่อนะ คุณประโยชน์ ตระกูลกลิ่นดอก ตระกูลกลิ่นหอมของอันนี้ก็จะมีเป็นดอกไม้ผลไม้และเครื่องหอมนะทุกคน top note จะเป็น citrus เชื่อม เลมอนจากอิตาลี และส้มจากอิตาลี ส่วน heart note จะเป็นกลิ่น bubblegum อบเชยบลูเบอรี่ ขิง กุหลาบ แบเกอเรีย พีช และดอกพีชนะทุกคน และ base note จะเป็นไม้ซีด้าอัมพันและมัสนะคะ อันนี้คืออ่านจริงๆ เพราะว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะทุกคนขอบอกเลยว่าใช้น้ำหอมก็คือแค่ว่าหอมหรือไม่หอมแค่นั้นเองนะทุกคนก็คือ แต่อันนี้คือหอมหวานน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวฉันจะกลายเป็นสาวหวานแล้วเป็นกลิ่นหมากฝรั่งนะทุกคน เอาเป็นว่ากลิ่นนี้นะ ผ่านผ่านจริงๆ ไอตัวที่เป็น Toy สองที่เป็นสีขาวก็ผ่าน อันนี้ก็ผ่านจริงๆ แล้วก็จินยองอุตส่าห์โปรโมททั้งทีเราก็ต้องมีใช่ไหมคะอากาเซ่โอเคนะ เดี๋ยวมาสรุปน้ำหอมตัวนี้กันนะคะว่าควรตำหรือเปล่านะคะ ส่วนตัวมดจิ๋วนะคะ ขนาด หนึ่งร้อย มิลจากราคา King Power ป้ายสีฟ้าอันนี้นะคะ Home Delivery อันเนี้ยรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ หนึ่งร้อย มิล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทตกมิลละ สอง บาท เอ้ย ยังไง เออ ตกเลขเดี๋ยวนะ เอาใหม่ <laughs> โอเค เอาใหม่นะคะ เดี๋ยวมาเถอะเอ้ย เดี๋ยวมาดูความคุ้มค่ากันนะว่าน้ำหอม Moschino Toy to Bubblegum หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จาก King Power ราคา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทเนี่ย มันคุ้มไหมนะคะ ส่วนตัวมดจิ๋วอ่ะ คุ้มนะทุกคน เพราะว่า หนึ่งร้อย มิลน่ะ จ่ายแค่ สองพันห้าร้อย เองนะ คือตก ซีซีละ ยี่สิบห้า บาทเองอะ คือแล้วน้ำหอมมาขวดเบ้อเริ่มเลย อีกอย่างหนึ่งนะ แพคเกจจิ้งก็คือน่ารักมากเลย สามารถพกพาได้แบบ เอ้ย ไม่ใช่ สามารถเอาไว้ตั้งโชว์ได้ด้วยนะ ตอนเราใช้หมด แล้วอีกอย่างหนึ่งก็แบบ อืม เนาะ ดูเป็นแบบ หวานขึ้นมาเลยนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้อยากจะบอกว่ากลิ่นน่ะ เริ่มเปลี่ยนแล้วนะ เริ่มเปลี่ยนแล้วแบบตอนที่แรกที่เราฉีดอ่ะ มันจะมีความหมากฝรั่งใช่ไหม แต่ว่าน้ำหอมเนี่ย พอมันไปอยู่ที่ตัวของแต่ละคน มันก็จะให้กลิ่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ส่วนตัวมดตอนนี้ก็คือ หอมนะ แต่เริ่มมีความเป็นแบบเป็นกลิ่นไม้ เออ อธิบายไม่ถูกอะ แต่ความเป็นหมากฝรั่งหวานๆมันหายไปนะ อาจจะเพราะว่าวันนี้ทั้งวันน่ะ ไปทำงานมาตั้งแต่ตีห้าจนถึงตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะทุกคน ก็อาจจะแบบ เออ กลิ่นมีความเปรี้ยวหรือเปล่าหรืออะไร แต่ว่า หอมนะ ยังหอมอ่ะ เออ แต่ความคงทนก็จะมาดูอีกทีนึงนะว่าแบบ เอ้ย น้องติดทนมากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนตัวก็อยากจะป้ายยาเลยนะว่า ของมันต้องมีค่ะ มดจิ๋ว confirm ค่ะ หอมจริงๆนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ Moschino Bubblegum Moschino Toy two Bubblegum โอเค บ๊ายบาย